ทึ่งคุณยายชาวจีนรายหนึ่ง 68 ปีโชว์ลีลาเล่นสเก็ตบอร์ดสุดพลิ้วจุดไฟแรงบันดาลใจคนทุกวัยแคเซตไลน์ทูเดย์ คุณยายชาวจีนวัย 68 เล่นสเก็ตบอร์ดสุดมันกับลูกสาวกลายเป็นไวรัลสะท้อนพลังชีวิตวัยเกษียณจุดประกายแรงบันดาลใจผู้คนทั่วโซเชียล สื่อต่างประเทศระบุว่าคุณยายรายหนึ่งผู้ที่ทำลายภาพจำเรื่องอายุ กลายเป็นดาวดังบนโลกออนไลน์ โดยทักษะการเล่นสเก็ตบอร์ดที่ทั้งพลิ้วไหวและเปี่ยมพลังจนชาวเน็ตพร้อมใจตั้งฉายาให้ว่า สาวน้อยไล่ตามสายลม โดยคุณยายหลิว 68 ปีเดิมทีเป็นคนมณฑลซานตง ปัจจุบันอาศัยอยู่เมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวน โดยเธอค้นพบความหลงใหลในกีฬาสเก็ตบอร์ด เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2565 วันหนึ่งขณะไปเลือกซื้อสเก็ตบอร์ดกับลูกสาวคุณยายได้ลองเล่นดูด้วยตัวเอง และเกิดความรู้สึกติดใจในทันที ภาพประกอบ ฉันเป็นคนอยู่ไม่สุขแล้วเพื่อนๆส่วนใหญ่ของฉันก็อายุน้อยกว่ากันทั้งนั้น คุณยายกล่าว โดยเล่าย้อนว่า วันหนึ่งเพื่อนของลูกสาวแนะนำให้เธอไปเลือกซื้อสเก็ตบอร์ดลูกสาวก็พูดกับฉันว่า แม่มาดูอะไรใหม่ๆกัน ซึ่งฉันก็ตอบไปว่า ได้เลย พอเห็นสเก็ตบอร์ดครั้งแรกฉันก็คิดเลยว่า มันต้องสนุกมากแน่ๆ ฉันลองเล่นครั้งแรกแล้ว ยังไม่ล้มเลยแล้วลูกสาวก็คอยให้กำลังใจให้ฉันเรียนรู้ต่อ ต่อมาลูกสาวจัดเต็ม ซื้ออุปกรณ์ครบชุดให้พร้อมเปิดบัญชีโซเชียลมีเดีย ให้คุณยายในชื่อมิมิฮุ ซึ่งปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า 10,000 คนบนแพลตฟอร์มเรโน โดยหนึ่งในโพสต์ยอดนิยมของคุณยายคือวิดีโอที่เธอกำลังเล่นสเก็ตบอร์ด พร้อมประกาศอย่างภาคภูมิใจว่า อย่ายึดติดกับป้ายคำจำกัดความ จงเป็นคุณยายที่หลากหลายได้ คุณยายก็หวานและเท่ได้เหมือนกัน ซึ่งวิดีโอนี้เพียงคลิปเดียวได้รับยอดไลค์มากกว่า 42,000 ครั้งเลยทีเดียว เมื่อเริ่มต้นเล่นใหม่ๆ คุณยายมักล้มบ่อยครั้ง และได้รับบาดเจ็บอยู่หลายๆ ครั้งแต่เธอก็ไม่ย่อท้อยังคงฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอปรับท่าทางของตนเองอยู่ตลอดจนสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวพื้นฐานได้อย่างคล่องแคล่ว เพื่อความปลอดภัยคุณยายรายนี้จะสวมอุปกรณ์ป้องกันทุกครั้งก่อนขึ้นเล่นบนสเก็ตบอร์ดปัจจุบันทักษะของเธอพัฒนาไปไกลจนสามารถไถลไปอย่างมั่นใจด้วยท่วงท่าที่ดูมีสไตล์และอิสระ โดยเธอมักฝึกซ้อม เป็นประจำที่ทะเลสาบตงอันและทะเลสาบชิงหลงในเมืองเฉิงตู ภาพประกอบ ทะเลสาบตงอันมีสภาพแวดล้อมที่ยอดเยี่ยมพื้นถนนเรียบสวยงาม และหลายพื้นที่มีรั้วล้อม เพื่อความปลอดภัย เธอกล่าว ความหลงใหลในสเก็ตบอร์ดยังกลายเป็นกิจกรรมประจำครอบครัวลูกสาวของเธอเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุด และการเล่นสเก็ตบอร์ดร่วมกันระหว่างแม่ลูกก็มักกลายเป็นภาพอบอุ่นที่สร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนในชุมชน สำหรับคนหนุ่มสาวในเมืองใหญ่ชีวิตอาจดูเหมือนวงเวียนกับงานประจำตั้งแต่ 9 โมงเช้า 5 โมงเย็น แต่สำหรับชาวเฉิงตูชีวิตที่แท้จริง เพิ่งเริ่มต้น เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า คุณยายกล่าวอย่างมีแง่คิด ดูโพสต์นี้บนอินสตาแกรม โพสต์ที่แชร์โดย แม็กพอล แม็กพอล https://www.instagram.com/re/dwcbkte/question?source=utm_campaign=loading ปรัชญาการใช้ชีวิตของเธอสร้างแรงสั่นสะเทือนในโลกออนไลน์อย่างลึกซึ้งหลายคนแสดงความชื่นชม ในแนวคิดการใช้ชีวิตวัยเกษียณที่เปี่ยมพลังและสดใสของเธอ